งานวันอสม.อำเภอหลังสวน เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายสุพลจุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ร่วมเป็นเกียรติงานวันอสม.ณ ศาลาอเนกประสงค์หน้าที่ว่าการอำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.